ฝากขาย ID ระบบ iOS นะครับมาเดี๋ยวเราคุยก่อนนะตอนนี้ Overboost อยู่ที่ 15 ส่วน Level อยู่ที่ 48 นะฮะ มีทั้งหมด 4 EX เวล100 หมดเลย เดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนนะครับ อันนี้มีเหรียญ King Ulti Event Black Maria นะ มีครบเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไล่ก่อนนะ เดือนนี้เดือนที่แล้วนะฮะ โอเค โซโลก่อนคิดรออันนี้กลางปีนะฮะ มงดอชูลอง มีเลดล็อก มีโซโซ มี อันนี้ปลายปีที่แล้วนะครับ วิโอล่าโอเค เดือน 7 เดือน 8 ปีที่แล้วนะ ฟิล์มเลสโอเคก็อตอุซอฟมีไม่เยอะนะ เหรียญ April Fool Day มีไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ มีแต่ไม่เยอะ ใช่ โอเค มีแต่ไม่เยอะมากโอเคมา จบ อันดับต่อมาเดี๋ยวเอาในส่วนของ EX ทั้งหมดมี 4 ตัวนี้นะครับ มีเพชรแพง เพชรไม่การันตี ไม่การันตี และแชงนั่นเองนะ มูลค่าดีอยู่ที่ 1,800 บาท ลืมบอกโทษทีครับ อันดับต่อมาไปที่เหรียญนะฮะ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูก่อนว่ามีออฟอะไรบ้างที่เหลือ โอเค อันนี้ของดีแลง อันนี้โลเกีย น่าจะพารามิเซีย แล้วก็โซออน ใช่ ดองกิโฮเต้ อันนี้คิไม่นับ ล้ออสูร โคจิกิ แกนไล โอเค เป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือออฟเหรียญที่เหลือนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวเอา ซับให้ดู ซับ สีเขียวอันนี้แค่จัดนะ แต่ไม่ได้เล่นนะ แค่จัดแต่ไม่ได้เล่น ใช่ อันนี้อีเวนต์งั้นผมไม่ยุ่งนะ เดี๋ยวขอมาอันนี้ก่อน จะดูซับว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ใส่เหรียญเลยฮะ ไม่ได้ใส่เหรียญ ถ้าใส่ก็น่าจะอยู่ที่140ขึ้นไป ขึ้นไปแน่นอน แน่นอน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เอาสีแดงเข้ามาตัวหนึ่ง ใช่ครับ เหมือนเป็น ID เอามาให้ขายโดยเฉพาะ <laughs> เอาจากที่ดูนะ นี่ขายเฉพาะเลยเนี่ย เหรียญไม่ใส่เลยเนี่ย เอาออกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยว่าเหรียญ9มีเท่าไหร่ ผลร่วมเกต เหรียญ9เนี่ยเห็นปะเอาออกหมดเลยเนี่ย เนี่ยมันมีอยู่เนี่ยเห็นปะแค่เอาใส่ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ แต่ถามว่ามีเยอะไหมก็ นับแป๊บ 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี 11 มี 11 ครับงั้นหมายความว่าได้อยู่สีเดียว ได้อยู่สีเดียวนะ อันนี้คือแค่9ดาวนะ แค่9ดาวได้สีเดียวที่เหลือเป็น 7-8 ดาวคือเล่นใส่ๆไปก่อนน้อง ส่วนใส่สีเดียวมันยังไงก็140 150 อยู่ละ ขั้นต่ำขั้นต่ำ แต่ถ้าถามผมเป็นเจ้าของ ID ผมก็น่าจะเล่นสีเขียวแหละ ไม่รอดอ่ะ คงเล่นเขียวแหละ แล้วก็เอาพวก 2-3 ดาวยัดเนี่ยอย่างเงี้ย มันเวล100แล้วก็ยัดเลย เนี่ย ยัดเหรียญใส่ อันนี้ให้เรียบร้อยก็เล่นได้แล้ว นั่นเองอ่ะ โอเค เคลียร์จบ เดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับ ID นี้เหมาะกับใครนะครับ ก็ เหรียญเก่ามีพร้อมเล่น EX มีพร้อมเล่น สรุปแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า คนที่ต้องการมี 2 ตัวที่ไม่การันตีอ่ะเพื่อเอาไปเล่นมีเพชรแพงอันนี้ผมมองว่าแถมนะไอ้2ตัวนี้ผมมองว่าแถมนะ แล้วมีตัวเนี้ยที่ไม่การันตีส่วนที่เหลือถ้าไม่เติมได้ไหมคำตอบคือได้ รอ 5 ปีเปิดไปเลย ตัวใหม่น่าจะสีแดงหรือสีเขียวก็ว่าไป หลังจากนั้นคุณจะเล่นได้ยาวใช่ป่ะแล้วคุณก็ มันไปได้ไอดีมันไปได้เพราะมีนิกะมากกว่า ส่วนตัวนะ มองว่าไปได้ 5 ปีเปิดตัวใหม่ตัวหนึ่งก็ไปได้ต่อละ 6 ปีเปิดตัวก็ไปมันไปได้ต่อเรื่อยๆแล้วไงไอดีมันไม่ได้มีอะไรนะ ส่วนเหรียญก็ มีให้พร้อมเล่น ทุกอย่างมีพร้อม ทุกอย่างมีพร้อม ซับพร้อมเล่น ทุกอย่างพร้อมเล่น ประหยัดเวลาไปอ่ะ1,800เหรอ ก็ไม่มีอะไรนะ คือแต่ถามว่าสุดสักทางมันก็คงไม่อยู่แล้วล่ะ ตามราคานะ ถ้าจะให้สุดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่าโดยเบื้องต้นมันเวล100หมด ผมว่าเบื้องต้นมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะสำหรับ ID ก็ไม่ได้น่าเกลียดเป็น iOS แต่ถามว่าจะย้ายไป Android ได้ไหมคำตอบคือได้ เพราะเพชรมีแค่4 ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ย้ายได้เลยนะ ย้ายอะไรก็ตามสะดวกแล้วกันอ่ะ ใครชอบก็ติดต่อมาแล้วกันนะ ย้ำเพจเท่านั้นนะครับผม